ระทึกช่วยสามนักท่องเที่ยวติดโขดหินท่ามกลางน้ำป่าที่น้ำตกวังหินเพชรบูรณ์
แม้แต่การไปเที่ยวก็ยังต้องระมัดระวังกันนะคะช่วงนี้หน้าฝนไปเที่ยวน้ำตกนอกจากจะติดอกติดใจแล้วอาจจะติดโขดหินติดแหงกอยู่ที่น้ำตกแบบนี้เลยค่ะ
เออครับ อืม ครับ อ้าว อุ๊ยครับ
นักท่องเที่ยววัยรุ่นสามคนไปไหนไม่ได้เลยเนื่องจากว่าไปเที่ยววันฟ้าใสสวยๆอยู่อย่างนี้ค่ะแต่พอเล่นน้ำไปเอ๊ะทำไมน้ำมันแดงแดงแป๊ดแดงแป๊ดแล้วก็เชี่ยวกรากแบบนี้สุดท้ายเจอกับน้ำป่าค่ะออกมาไม่ได้ทางเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยค่ะอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูมากันสิบห้านายเลยนะคะมาที่น้ำตกวังหินหอตำบลท่าโพนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเนี่ยค่อยๆเอาตัวมาทีละคนละคนใช้เวลากว่าสามสิบนาทีนะคะ
เออครับ เออ เออครับ อ
ไม่ใช่ง่ายๆเลยเพราะว่า
ืมครับ
ต้องเรียนมาจริงๆนะถ้าใครไม่รู้จักหรือว่าไม่รู้วิธีอย่าไปช่วยนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำที่เชี่ยวกรากมากค่ะเขาค่อยๆเอาเชือกเอาส่งไปแล้วก็ค่อยๆลากมาค่ะจนทั้งหมด
อื มครับ เออ เออครับ
สามคนปลอดภัยค่ะเลยถามว่าไปยังไงมายังไงกันละพ่อหนุ่มไปนั่งกันอยู่สามคนติดอยู่กลางน้ำตกเขาก็บอกว่าเขามาเที่ยวเล่นน้ำกันปกติที่เนี่ยมากันบ่อยค่ะนัดเจอกันเนื่องจากเป็นเด็กท้องที่ไม่ได้กลัวเลยเพราะว่าวันที่เกิดเหตุก็ไม่มีฝนตกค่ะแต่ปรากฏว่าพอเล่นน้ำแล้วน้ำมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ เออ เออ อืม
หนีไม่ทันค่ะเลยไปติดกันแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้นะคะตอนแรกจนมีคนโทรศัพท์ไปแจ้งเนื่องจากมีชาวบ้านเขาหาของป่าอยู่แถวนั้นแม่โชคดีจริงๆนะคะถ้าไม่มีใครเห็นเนี่ยสงสัยนั่งกันจนมืดนะคะ
ครับ อื มครับ เออ
พอมีคนเห็นก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาค่ะมากันสิบห้านายมาช่วยเหลือแบบนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะเมื่อปี
ครับ เออ อืมครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แปด ปีที่ผ่านมาที่นี่เลยเกิดแบบนี้เลยเลยเตือนกันมาสำหรับคนที่จะไปเที่ยวน้ำตกในช่วงฝนตกแล้วก็น้ำเชี่ยวกรากแบบนี้ค่ะ
เออ ครับ อืม ครับ อา นะครับ ระวังด้วย
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง